อยู่ครับผม น่าจะเป็นปลานิลเล็กนะครับ ปลานิลเล็กจริงๆนะครับ มาแล้วนะครับ ใสสวยครับ น่าจะโดนนะครับ โดนนะโดนน่าจะโดน โดนจริงๆครับ ปลามันดึงพาเข้ามานะเมื่อกี้เนี่ย ปลานิลตัวเนี้ยแสบจริงๆนะครับ <laughs> อย่างเนียนเลยนะ ดึงเข้ามาตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับจับอยู่ตั้งนานนะครับเนี่ย ตัวสวยๆครับ เก็บไว้ก่อนครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าแทน Fishing อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพามาพักผ่อนนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้มาบ่อนะครับเป็นบ่อดินสุขอาภารัตน์นะครับ เป็นบ่อกว้างนะครับ150 ไร่นะครับ ก็เรามาถึง เมื่อวานเนี่ยนะครับคือเราจองรีสอร์ทไว้นะครับเป็นรีสอร์ท2นะครับ ก็เข้ามาถึง 6:30 นะครับประมาณ 6:30 นะครับเมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายให้นะได้ดูนะครับก็ลงเบ็ดไปนะครับกว่าจะทำกับข้าวกว่าจะอะไรเสร็จนะครับก็เที่ยงคืนนะครับ ก็มาดูเมื่อเช้านะครับที่ลงไปยังไม่ได้เปิดคลิปนะครับก็ได้ปลานิลมา 2-3 ตัวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ 8 โมงนะครับเรามาลงเบ็ด3คันนะครับ ค่า เช่ารีสอร์ทนะครับจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับก็มาพักผ่อนนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนี้จาก ในเมืองนะครับจากกรุงเทพมาพักผ่อนแถวปทุมนะครับ เมื่อคืนบรรยากาศดีมากเลยนะครับลมเย็นดีนะครับ ก็เช้าๆบรรยากาศมืดครึ้มครับเดี๋ยวไปดูสภาพบ่อโดยรวมกันนะครับว่าวันนี้สภาพบ่อจะเป็นยังไงนะครับ เขาจะไม่ค่อยกินนะเดี๋ยวละ เขากินแล้วอ่ะ นะครับ ปลานิลน้อยนะครับ เช้านี้ตัวที่2นะครับตัวแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต้มที่2ครับผมแต้มที่3พูดผิดนะครับ สายสวยครับผมเช้านี้นะครับตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะครับ กดสวยครับคันนี้ โอ้ยปลานิลเล็กครับ <laughs> กินจัดอยู่นะครับวันนี้แต่เป็นปลานิลเล็กนะครับกวนนะครับ อยู่ครับ หมุนติ้วติ้วมาเลย เกาะอะไรมันเนาะ <laughs> โอ้ย เนี่ยครับปลาตรงเนี้ย ที่บ่อเนี่ยมันเริ่มระแวงนะครับมันไม่ค่อยเข้ากินนะครับมันจะวิ่งชนนะครับเอาหางตีเหยื่อนะครับ เอ้าดู เนี่ยครับน่าจะเป็นไซส์นี้แหละครับทั้งวันวันนี้ อยู่ครับ <laughs> ดูปลานิลนะครับ ไซส์เล็กครับ เอาละครับทิ้งลงกินเลยนะครับ เอาละครับคันนี้เอาอีกแล้ว <laughs> เอ้าคันนี้ก็อยู่ครับ เอาละว้าวุ่นแล้วสองคันแล้ว ว้าย ตัวเล็กๆทำไมกินแรงแท้ สองตัวครับแต่ตัวนี้ตัวน้อยนะครับ อยู่ครับผม น่าจะเป็นปลานิลเล็กนะครับ ปลานิลเล็กจริงๆนะครับ มาแล้วนะครับ ใสสวยครับ เก็บไว้อีกเหมือนเดิมนะครับ ดึงสวยอยู่นะครับ น่าจะโดนนะครับ โดนนะโดนน่าจะโดน โดนจริงๆครับ ปลามันดึงพาเข้ามานะเมื่อกี้เนี่ย ปลานิลตัวเนี้ยแสบจริงๆนะครับ <laughs> อย่างเนียนเลยนะ ดึงเข้ามาตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับจับอยู่ตั้งนานนะครับเนี่ย ตัวสวยๆครับเก็บไว้ก่อนครับ ปลานิลครับโอ้ช่วงนี้กินหางมากเลยครับ กว่าจะเข้ามาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ อยู่เฉยครับผม <laughs> รุ่นนี้ครับ <laughs> โอ้ ตัว ดู ต้องเน่งตัวน้อยๆอีเต็มท้องเลยนะครับ เนี่ยมันโดนมันกินบ่อยปากมันจนพังนะครับเนี่ยตัวมันก็โดนเบ็ดเกาะไปเยอะนะครับ ปลามันก็เลยเคี่ยวนะครับ อยู่ครับ นี่ครับ นานๆทีแต่มานะครับผม เหยื่อเจ้าคุณปู่อ้าวไม่ใช่เจ้าคุณปู่อันนี้เป็นของนวีนะครับ หลงนะครับตายแล้ว มาแล้วครับ ดูครับ ฝนมาแล้วนะครับโอ้โห ถ้าไปข้างนอกตั้งแคมป์ข้างนอกนี่กลายเป็นผู้ประสบภัยเลยนะครับ แต่บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ ลมมาก่อนนะครับ ดูโอ้โหอย่างกับคลื่นทะเลเลยนะครับ สุดยอด สุดยอดมากเลยนะครับ มาดูกันต่อครับผม <laughs> จะฝนจะลมแค่ไหนเบ็ดเราก็ต้องลงน้ำนะครับเบ็ดนักตกปลานะครับ กินไม่กินค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงครับผม โอ้โห คันเล็กสู้ไม่ไหวครับ หัวทิ่มและคันเล็กนะครับปวดหัวแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วนะครับเราต้องออกจากที่พักนะครับ5 โมงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดนะครับแล้วก็จะเอาปลานิลนะครับไปคั่วนะครับมีอ่างล้างมือนะครับเอามีดมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปคั่วปลานะครับแล่เอากลับไปทอดนะครับ ส่วนปลาที่ได้วันนี้ก็จะเป็นปลานิลเล็กนะครับไซส์3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับเล็กๆนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมมันก่อนครับผม เนี่ยครับมาดูผลงานปลารวมเรานะครับ นี่ครับ เล็กๆนะครับ ตายแล้วก็มีนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าทำก็จะได้พอทอดอยู่นะครับ ใสสวยๆครับ วันนี้ช่วงนี้ มันครึ้มนะครับฝนมันตกนะครับมรสุมมันเข้านะครับปลาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ครับผมปลาที่ได้วันนี้นะครับก็เท่าที่เห็นนะครับพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าชั่งกิโลก็น่าจะได้ประมาณ 2-3 โลอยู่นะครับ ก็ช่วงมรสุมนะครับมาพักผ่อนนะครับ ผมดูใน การแจ้งเตือนเดิมนะครับ วันที่25เดือนนี้แหละนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับของปีที่แล้วผมก็มาที่นี่นะครับมาพักผ่อนที่นี่นะครับวันนี้วันที่25อีกนะครับก็มาพักผ่อนที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับมันขึ้นแจ้งเตือนนะครับอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปลาที่ได้ผมก็จะเอาไปแปรรูปนะครับเอาไว้ทอดกินนะครับไปทำงานนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอปิดคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับน้าๆท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้าแทน Fishing นะครับช่วยฝากกดติดตามนะครับกด ไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้าแทน Fishing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ยครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จอดแต่ละหลังจะจอดได้2 คันนะครับมากันเยอะๆได้นะครับ ส่วนมะม่วงนะครับช่วงนี้มี เป็นมะม่วงนะครับช่วงไหนที่มีมะม่วงมานะครับ ทางบ่อเขาให้เก็บกินได้เลยนะครับคนที่เขาดูแลเขามาแจ้งนะครับว่า อยากกินนะครับสอยเอาลงมากินเลยนะครับสุกก็เต็มนะครับ เหลืองๆนะครับ ก็วันนี้ มาช่วง มรสุมเลยนะครับ คิดว่ามาช่วงมรสุมแหละนะครับ มืดตึ๊บมาเลยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ จองไว้แล้วนะครับ ต้องมานะครับ ก็ถือโอกาสมาพักผ่อนนะครับ ถึงเวลาเราก็จะกลับนะครับอีก